ชีวิตต้องผูกติดกับระเบียบของนายจ้างอยู่ตลอดเวลา แต่ต้องทำใจทน เพราะใช้แรงงานแลกเงินเป็นชีวิตที่ลำบากแสนเข็ญ ไม่มีความเป็นอิสระเสรี ทำงานต้องอยู่ในกรอบระเบียบของนายจ้างอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ต้องทำใจทน เพราะเราต้องการเงินจากกระเป๋าของเขา ถึงมันจะน้อยนิดก็ยังดีกว่าเรานั่งอยู่เฉยๆ หรือทำไร่ทำนาแล้วขาดทุนไม่คุ้ม ทำมาก็หลายปีแล้ว ต้องเป็นลูกจ้างเขา ก็เพราะเหตุนี้แหละทำให้ผมพบและประสบกับสิ่งที่ไม่คาดฝันและแปลกประหลาด มาดูชีวิตลูกจ้างบริษัทเช่นผม ผมเป็นคนงานของบริษัทย้อมผ้าแห่งหนึ่ง ผมมีหน้าที่เป็นช่างของโรงงานในจังหวัดย่านนครปฐม แต่บริษัทดีอยู่อย่างหนึ่งคือมีสวัสดิการบ้านพักให้ อย่างน้อยก็มีที่ให้อาศัยซุกหัวนอน ครับ ก็ดีอยู่อีกอย่าง เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในการเช่าบ้าน เพราะปัจจุบันค่าเช่าบ้านเนี่ยก็แพงหูฉี่ ค่าแรงที่ได้มาเป็นค่าเช่าบ้านหนึ่งส่วน ค่าใช้จ่ายสามส่วนเป็นอันว่าหมดกัน ไม่ต้องเก็บหอมรอมริบอะไร พูดถึงห้องเช่าที่บริษัทจัดให้ผมอยู่นั้น เขาจัดไว้ห้องละห้าคน มีแต่ผู้ชายล้วน สภาพห้องก็เป็นห้องชั้นหนึ่ง เป็นไม้ผุพังล้วนๆ ประตูหน้าต่าง แมววิ่งผ่านได้เป็นสิบสิบตัว แต่ไม่มีการลักขโมยกัน เพราะพวกผมไม่มีสมบัติ ใครจะขโมยอะไรก็เอาไปเถอะ กางเกงยีนเก่าๆ ชุดชั้นในขอบขึ้นราอยากได้ก็เอาไป ไม่ห่วงห้าม ไม่เอาเรื่องเอาราว ภายในห้องผมนั้นอยู่ด้วยกันห้าคน ส่วนเพื่อนอีกสี่คนเข้ากะไม่ตรงกับผม คือวันนี้ผมเข้าเช้า เขาจะเข้าบ่าย พอออกจากกะสี่โมงเย็น ก็เตะตะกร้อ เลิกตะกร้อก็ไปอาบน้ำกินข้าวเข้านอน ในห้องของผมมีเตียงนอนเก่าๆของผม ช่วงกำลังอ่านหนังสือการ์ตูนเพลินๆ หูผมก็ได้ยินเสียงผู้จัดการเรียก รุ้ง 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 ผมยังไม่แน่ใจว่าเป็นผู้จัดการจริงหรือไม่หยุดอ่านหนังสือและตั้งใจฟังเสียงเรียกอีกที ทันใดนั้นประตูเก่าก็เปิดดังแอด ผมหันควับไปดู ไอ้ยา มันคนหรือผีกันแน่ ตัวผอมสวมเสื้อผ้าเก่าๆ หัวหยิกๆหยองๆ มันจะโงกหน้าเข้ามา พร้อมกับเคลื่อนตัวเข้ามาหา ผมพยายามจะดิ้นเพื่อไถ่ถามอาคันตุกะ ผู้มาเยือน ผู้อ่านใช่ไหมครับว่าร่างกายผมเหมือนเป็นอัมพาต กระดุกกระดิกไม่ได้ เออ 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 เพราะพยายามตะเบงแล้วเสียงก็ลอดออกมาได้มีแต่เสียงร้องเบาๆ มันเดินทื่อเข้ามาหาผม ดวงตาแดงก่ำและยื่นมือมาคว้าหมับที่ลำคอของผม ผมตกใจสุดขีด ดวงตาผมเหลือกลาน มือของมันบีบรัดคอของผมแน่นเข้าทุกขณะ ผมพยายามดิ้นสุดกำลังแต่ไม่ได้ผล มีแต่หัวใจมันจะขาดอย่างเดียว ผมไม่ทราบจะทำอย่างไร คิดว่าตัวเองตาย เพราะผีตนนี้แน่ๆทันทีที่ผมจะหมดลมหายใจเฮือกสุดท้าย ก็ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดา ครูบาอาจารย์และท่องพุทโธพุทโธจนเร็วปือ เท่านั้นแหละครับ ผีร้ายตนนั้นมันก็ปล่อยมือถอนมือออกจากลำคอที่กุมบีบอยู่ ผมได้ยินเสียงประตูเปิด ผมขยับเขยื้อนตัวได้แล้ว ลุงนั่งมองตามร่างของมันไป มันเดินดุ่มตรงไปยังเสาไฟฟ้าใหญ่ข้างถนน แล้วร่างของมันก็เลือนหายไปกับแสงไฟฟ้าที่สว่างจ้าบนเสาปูนนั่นเอง ผมแทบไม่เชื่อตัวเองที่เกิดมาโดนผีหลอก ดื่มน้ำเสียอึกใหญ่ เพราะคอมันแห้งผาก ผมอาบน้ำชำระร่างกาย จึงมานั่งสวดมนต์ไหว้พระและเข้านอนอีกครั้ง ผมหลับไปได้ไม่นานก็ฝันเห็นเจ้าผีตัวนั้นอีก มันมานั่งข้างๆเตียงที่ผมนอน มันมาขอข้าวผมกิน และมาขอโทษที่ทำให้ผมตกใจกลัว มันบอกว่าอดอยากมาแรมปี ข้าวปลาอาหารไม่เคยได้กิน จนร่างกายผอมโซ สมองก็เล็กลง มันถูกไฟไหม้ตายข้างเสาไฟฟ้านั่นเอง พอรุ่งเช้าผมก็ไปเล่าเหตุการณ์นี้ ที่เกิดขึ้นให้กับลุงคนสวนที่มีหน้าที่ดูแลต้นไม้ของบริษัทฟัง ลุงแกบอกว่าที่ผมโดนผีหลอกเพราะผีมันมาขอส่วนบุญ ที่มันมาขอในฝันว่าหิวข้าว จะเอาข้าวให้กินเลยก็ไม่ได้ ต้องทำพิธีทางสงฆ์ คือต้องไปวัดถวายภัตตาหารและสังฆทานไปให้เขานั่นเอง และที่ผมเห็นนั้นมันมาจากข้างเสาไฟฟ้าจริงๆ เพราะมีคนเมาสุราขับรถพุ่งชนเสาไฟฟ้าและไฟไหม้รถ และคลอกร่างชายคนนั้นตาย ผมรู้ดังนั้นก็จึงลางานไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้าผีเคราะห์ร้ายตนนั้น และเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่เคยพบมันอีกท่านผู้อ่านล่ะ เคยพบเห็นเช่นผมหรือไม่ ระวังนะครับ มันจะมา เวลาที่เราเคลิ้มๆหลับๆอยู่ ดูให้ดีอาจจะอยู่ปลายเตียงนอนหรือข้างเตียงเราอยู่ก็ได้